ด พี่น้องครับผม
โอ้ย กูนายเด้ มันเฮ็ดอีหยังอยู่แต่โดนแต่นานซะเด้
เอา 5 4 3 2 1
ไปคุณยายบัว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทุกช่องครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเป็นพ่อครัวให้แม่ยายบัว
โอ้ย
เพ่ เพ่ เพ่
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายรูปป่ะนี่
โอ้ย บักออกเอ้ย กูมาปึก มันถ่ายรูปจะได้ เวลามันก็นับอยู่นี่แม่ โอ้ยเนาะ
เอาไหม
ว่าแล้ว
โอ้ย กูมานายอัน
ตากล้องจำเป็นเนาะ
ตากล้องกูจะได้กูนายดิ มาของเจ้าของกันนะ เอาไหมเลย มากันลบทีม เริ่มไหม
เออ เอา
ถ่ายมันเปิดตายอยู่ตั้งฟ้าพุ่น
ความม่วนพี่
แม่ยายบัว แม่ยายบัว ตาย ตาย ตาย
เขาบอกให้ถ่ายซี้น ถ่ายไข่ ถ่ายคนนี่แม่
ตายแล้ว
มันไปเปิดตั้งฟ้าพุ่น มันใส่เครื่องบินดิ ซอยจุ๊
แม่เจ้าไปยังแม่
บ่ โอ้ย ก็แผ่นกล่องลงมาแม่
โอ้ย บักอินจิเนียร์ใหญ่เอ้ย
ตายแล้วแม่ข่อย
ยายบัวหัว ยายบัวถืกใจหลาย
แม่ยายบัวหัวยังแน่นเลย เขาว่าให้ถ่ายคลิปซอยจุ๊แม่
เว้าก็เว้าแต่อยากหัวเนาะ
ถ่ายเบิดขึ้นไปตายอยู่ตั้งฟ้าพุ่นสนุก
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย พี่น้องมา
มื้อนี้มีจอก มื้อนี้มีจอก มื้อนี้มีหนองจอก
แล้วซอยใบมะกรูดใส่ เพราะว่าผักหอมนี่มันบ่หอมส่ำใบมะกรูดพี่น้องนี่สิ
นี่พี่น้อง แนวโตยสีมักพี่น้อง ใส่เพียพี่น้อง
ขอบคุณพี่บีเด้อ ทุกช่อง พี่บี พี่บี FC ที่น่ารักของเรา
พี่บีณัฐพงษ์แม่นบ่
พี่บีซื่อๆ นี่
ติว่าเป็นพี่บีณัฐพงษ์
ณัฐพงษ์บ่ครับ บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่า
พี่บีเดียวนั่นแหละ บีอีนี่
โอ้ แม่นคักๆ พี่บีณัฐพงษ์คักๆ
เออ พี่บีณัฐพงษ์
เพิ่นสนับสนุนมาเว้นนี่กะน้ำดื่มเครื่องดื่มให้ทีมงานคอนวอย
โอ้โห สุดยอด
ครับผม มาเว้นนี่ก็ได้
บาดนี้เพิ่นก็ เพิ่นให้เมื่อวานนี่ล่ะ เพิ่น
โอ้
ซอยอันสนับสนุนให้ทีมงานพอได้กินซอยจุ๊ว่าซั่นว่า ก็เลยเอิ้นกันมาตุ้มโฮม
ครับ
มากินซอยจุ๊นำกัน
กินผู้เดียวมันสิบ่แซ่บ
แม่นแล้ว
กินหลายๆ คนพี่น้องพอได้โซกันพร้อม
โซกัน
นี่
เป็นในยูทูบเบอร์
ส่งแก้วแล้วแล้วพี่น้อง
สุดยอดครับ
มาทัน <laughs> ยายบัวอยากแล้ว ยายบัว
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว คนรถแม่ คนรถ
นี่
ไม่ก่อน บอกว่าคนไทยบ่ อันนี้บ่ได้
ย่ำได้บ่ล่ะยาย
โอ้ย ได้ กะย่ำบ่ได้กะย่ำป้อนนี่แม่เนาะ ก็บ่เอาใส่หม่องมันว่างนะเนาะ เอาใส่ทางแก้วมันมีตัว สิมาเอาใส่หม่องมันนั่น
เออ
แก้วมันว่างเนาะ มันก็ย่ำบ่ได้
เออ
ไปลุงตู่ ซอยจุ๊
ไปแล้วท่านนายก
ครับพี่น้อง
แม่ยายบัวสิกินซอยจุ๊นำกันมื้อนี้ครับ พระเอกมิ้ง
ครับผม
สวัสดีครับ
เอาแม่งก็ถือกล้องเพิ่นทุกคนบัดนี้
เอ้า เดี๋ยวถ่ายยายบัวแล้ว
ตายแล้วเด้บัดนี้ กูนั่นสิซอยบัดเนี่ย
ไอ้ลอยแล้วซอย
ข่อยว่าสิซอยเลยนะ
ถือกล้องให้
จะลอยมึงเอากล้องกูเบิดนี่ ว่ามึงเอ้ย เอากล้องเจ้าของ กล้องเฮียงกันจังซี่แม่นบ่ กล้องเฮียงกัน เจ้าของจับผมสิ
ไม่ยังบัว
เอ้า มาไอ้อาจารย์ผมถ่ายให้มาซะ มือหนึ่งถือกล้องเจ้าของ มือหนึ่งถือกล้องข่อย มันกล้องข่อยไปทางนี้ กล้องเจ้าของจับอยู่นี่แม่ โอ้ย แม่ยายบัว เจ้าเบิ่งเอาเด้อลูกชายหล่าเจ้า บอกว่า มา ก้อยแจ่วแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย บาดนี้
อุ้ย แจ่วแม่
บาดนี้ครับ ขอบคุณพี่บีนะครับเด้อ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่บีนะครับ นะครับ ซอยจุ๊เพิ่นให้แต่เมื่อวานนั่นล่ะ เมื่อวานเขาเจ้าว่าวันศีลวันพระก็เลยบ่ได้ซื้อซี้น
ครับ โอ้
มื้อนี้ก็เลยไปซื้อซี้นมาจุนะครับ แม่ยายบัวก็เลยมานั่งแฮ่นๆ นำกันนะครับ มา พร้อมหน้าพร้อมตาครับพี่น้อง ซอยก่อนบาดนี้ ซอยก่อน
ครับ
ตาแตกตาแตน
จวด
ยายบัวพอใจหลาย
ให้เราบาดนี้
เว้าก็เว้า แต่หมอผู้ชายก็ถ่ายให้เขาเว้าให้
ถ่ายตัวเดียวเนาะ
อุ้ย เนี่ยแม่ เนี่ยงามๆ ตับงามๆ เลยพี่น้อง มีฮอดหนองจอกพี่น้อง
บ่พญาหมิงครับ
เอ้า คันแทนามื้อนี้บ่เห็นพี่น้องเด้อ สงสัยเขาเจ้าไถถิ่มแล้วคันแทนามื้อนี้ นะครับผม
นี่ครับพี่น้อง
สิบ่ได้ฟักให้ซะบ่ยายบัวนี่เนาะ
บรรยากาศนั่งซอยจุ๊
โอ้ย โล
ฮะ
แล้วแข้วดีอยู่
แต่ว่าแข้วเรายัง อย่ามันครบจุเหลี่ยมบ่ได้
ดีแท้เลย เนาะแม่เนาะ จุคาเขียงโลด เดี๋ยวลูกเสียงงามๆ ให้จุคาเขียง
โอ้ นี่ครับ
ซอยก่อนพี่น้อง ซอยก่อน
เอาหน้า 4 คูณ 8 เลยบ่ คือจังได๋นี่โอ้
แม่นๆ
เอาแบบคักๆ เลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ บ้า เข้าท่า เข้าท่า
4 คูณ 4 เราเลยดินะครับ
ฮะ
แล้วไป
อย่าง 4 คูณ 4
4 คูณ 4
เอาแล้วละได้ก่อนนะบัด บอกว่ามันบ่คือดอก
เดี๋ยว อย่าง 4 คูณ 4
มาเขียงนี่
อย่าง 4 คูณ 4
ลูกเต๋า
ข่อยสิเอาเขียงไหม
ลูกเต๋า 4 คูณ 4
คนข่อยเอาหมดแล้ว ข่อยเอาเป็นฉากเป็นฉากไปไหม พี่ข่อยสิเอาเขียง เจ้ามาใกล้ๆ เขียงเขาเลย มา นี่นะครับ
พี่น้อง
มา
ตับกับพ่อตับ
พี่น้องบัดนี้
หนองจอกพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว
ครับ ของแท้ ของแท้แท้หวา
ของแท้ ของแท้
มีดใหม่เลยนี่
โอ้ มีดใหม่
ดาวใหม่ๆ เลย
ครับ
จุคาเขียงเนาะแม่เนาะ
เออ
เออ จุคาเขียงแม่เอ้ย
เชฟเฮาก็อร่อยคือเก่าพี่น้อง
มา มา พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเพีย กินใหม่ๆ
เป็นจะคั้นส้มได้อีกบ่อาจารย์ มื้อนี้แม่
คั้นส้ม
แม่น
กูคือจะคั้นแท้
แซ่บอยู่เด้อ โอ้ย คั้นจังได๋
กูว่าเอาไปลวกเอาซะ
ตีลวกติ เออ เอา โอ้ย
เดี๋ยวสิซอยให้ไปลวกนำเด้อ
โอเคครับ ได้ ได้
เห็นบ่ครับ
มันยังไง จุกินโลด
จุกิน
เออ
ป๊าด
ไปลวกตัว
ยายบัวนี่ คันแม่นเห็นงัวอยู่นำข้างทางนี่ พออยากบีบหน้าหาหลังตีเขาออก จูงเขาเป็นโตเนี่ย
ตำเขาก้นมันเอา
แม่ บอกจะน้ำลายย่อยอะ
ได้ต้มมันออกแก้ว
ซอยจุเขียงอีแม่
น้ำลายจากไหน มันคือจังจิ้มลูกชิ้นเอ็นใช่ไหม
ไม่ใช่บัวน้ำลายเหี่ยหรอ
อยากไร
ออกแก้วว่างแม่
ออกแก้วว่างมัน
ลูกซอยอยู่ใจเย็น จะได้กินมื้อนี้ละ
นี่บ้านเท่อันกวาดลำงองแม่พุกแม่
ว่างเลย
สิได้กินมื้อนี้ละแม่
น้ำตาไหลลงแก้ม
ออกจนว่าแข้วว่างติ
ผู้ใดละฮ้องมา
ผู้ใด
มาเด้อ
โอ้ย ลองซอยแล้วพุ่นนะ
ได้ยินแต่เสียง เพราะมันซุปเปอร์ยาวติเนาะ
โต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 
เดี๋ยวก่อนสิเฮ็ดแบบซอยอันคาเขียงนะ เอาอัน
คักขนาดพี่น้อง
ลูกงามจักบาทก่อนซะเด้พี่น้องเอ้ย
คือจังในอันร้านอาหารเขาเจ้าเฮ็ดเลยเนาะ เออ ใส่เขียงใส่จานมาเรียงงาม
บรรยากาศดี
แม่นครับ
ก็เลยพากันมานั่งอยู่พี้
แดดร่มลมตก
มันครึ้มเบิดมื้อตัวมัน
สิเข้าหนาวแล้วบ่เนาะ
คือซอยแนบเนียนแท้
บู๊
ใส่โล่งโค้งงามแท้ว่า
ปานนั้น ใส่สโลงโค้งงามแท้แล้ว ใส่สโลง
เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินพุ่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วกินซ้ำนั่นล่ะ กินได้
เด้อ
สองตอน
นั่นจังซั่นแล้วเห็นผู้สาวอะ เธอเพิ่นนะ เห็นรอยช้อนบ่ได้เด้เพิ่น คำก่อน
โอ้ เผลอแป๊บเดียวเบิดแล้วพี่น้อง บาดนี้สิได้ซอยอีกแล้วนะครับ แซ่บหลายแล้วครับ กินนำกันหลายๆคน โอเคพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่บีนะครับ แม่ยายบัวก็ได้กินนำ เพิ่นแข้วบ่ดี เพิ่นก็เลยเคี้ยวหมากแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับ เมื่อวานนี่ลูกว่าสิซื้อมาให้ก็เลยซื้อมาอีหลีนั่นล่ะ เอาซื้อมาอีหลีติเพิ่นว่า ว้าย พี่น้องเพิ่นเอาให้แล้วเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ซื้อแนว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซื้อเนี่ยมาให้ตุ๊เด้อว่าซั่น
โอ้ย
นี่มันมื้อนี้วันศีลเขาบ่ฆ่าเด้
โอเคครับ
มันได้เนี่ย
สด แจ่วแซ่บๆนะครับเนาะ เอา คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ
นำแม่ ไอ้หวังนำแม่
นำเลย นำเลย
ขึ้น บุ้ย เป็นไง คัก คันได้หลายทรงนี่บ่ต้องห่วงดอกแจ่ว
บ่ต้องห่วงเรื่องแจ่ว
เฮ็ดส้มแซ่บ เฮ็ดจักห่อนี่เด้อ
ได้แม่
นั่น บุ้ย อย่างตัวแซ่บอีหลีเด้อแม่
แต่ว่าหากระเทียมมานะโต
ครับ แม่
เอ้า บ่มีกระเทียมบ่
แซ่บอีหลี ยายไปบ่เรียน
เฮามีบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งให้ เราคั้นนี่คามือเลย เป็นคามือเลย
แม่น มีด
ล้างแน่ดอก
บ่
ล้างทุกเทื่อ
มีดได้คามือเลยแม่
มันตำหมากแล้วพี่น้อง
ตำหมากเคี่ยวตัว
หมากเคี่ยวแล้ว
ที่ลูกสิคั้นให้ แต่ว่าตอนนี้ซอยจุให้มัน
นั่น
เอาพี่น้อง
ตอนมันหนำบ่
เป็นไงพี่น้อง
เห็นอีแม่เราคิดฮอดย่าอยู่เฮือนเนาะ ล่วงลับไปแล้วย่าผม
ไปแล้วเพิ่นบ่ล่ะ
ไปอยู่นี่นำคนเพิ่นอยู่ ว้าย อันนั้นแหละ
สิซื้อตั๋วรถให้
เราตำหมากจังซี่สิลอยอันกระตาเราไป อันทวกเอาเงินเหรียญโลดเด้
ตะเกียบ
10 บาท 5 บาท
ไปสู่คนล่ะ สิไปซ่าไปเร็ว
เอา
ไปหม่องเดียวกันหั่นล่ะ
คนละหม่องอยู่หาบอก
<laughs>
โยนไข่หม่องไผหม่องมันอยู่
บ่ สมัยซุมื้อนี่บ่มีไข่ดอก
ว่า
เออ มีแต่เมรุ
เข้าเตาเผาโลดแม่นบ่
แม่น อัดประตูตึ๊บโลด
ประตูตึ๊บ
ไปเลยลูกพี่ ประตูแล้ว ไปเลยลูกพี่
ตึ้ม
สามหม่อง
บัดยามนั้นเพิ่นว่า โอ้ กูย้านผู้นั้นผู้นี้ จักที่เจ้าก็จักสิไปย้าน
ย้านนี่ยังไปนำกันคือเก่าเนาะแม่
แซ่บคัก
ไปก่อนเด้อ ว่าสิได้ยินแต่เสียงวีดลัดหัวทางพุ้นมา วีดมาทางนี้ตับ
อันเห็นควันไฟกุนๆ พูนไปแล้ว ขึ้นแล้วสวรรค์ชั้นฟ้า เพราะว่า
มาลองปอกแป๊ก มาลองปอกแป๊ก สวดเข้าไปนะ
แม่นตัว
ไอ้พญานาค
นั่นแหละมันกับพวกเลือก
ก็นั่นแหละเขาจูดมันปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วก็จูด
โอ้โห เออ
แล่นเขาไม่เห็นไหม
เทวดา
ฮะ
เทวดายิงลูกศร
เทพพนมบ่นั่นน่ะ จี้ลงอ่ะ
เออ
บัดนี้จักเด็กน้อยจักผู้เฒ่าแล่นหัวตำกันบัดนี้
เอาเขาเลิกเด้
เก็บแล้วครับ กระเบิด เหยียบมือกัน
เหยียบมือกันระวังกัน
เด็กน้อยไห้แซวซ่าเดียว ผู้ใหญ่เหยียบมือ อยู่มาบ่ทันเด็กน้อยก็เอาตีนเหยียบปั๊บไป เหยียบมือข่อย เอาเหยียบมือ
ก้อยบ่เนี่ย
ผมอิ่มแล้วเด้ออาจารย์บัดนี้
พอแล้วเด้
ไว้ทีมงานทางอื่นเฮาโลดบัดนี้
ข้าจะเสียสมมันไม่ใช่
บีบแล้ว บีบแล้ว
จักห่อหนึ่ง
ครับผม เอาพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ช่องตุ้ยสีก็ขอลงลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบพระคุณพี่บีมากๆ นะครับผม ขอบพระคุณอาจารย์ลอย
ขอบคุณครับ
นะครับผม เพิ่นซอยส่งแจ่วให้บ่ต้องห่วงพี่น้อง เรื่องการทำอาหารของเรานะครับผม ขอบพระคุณมากๆ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอขอบพระคุณครับ